สวัสดีตอนเช้าวันพฤหัสนะลูก วันนี้ครูมั่มจะพาเด็กๆ มาเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยที่หนึ่งนะคะ ต้นไม้มีคุณค่านะคะลูก เด็กๆรู้ไหมว่าต้นไม้ที่เจริญเติบโตเป็นสีเขียวแบบนี้นะคะ จะได้มาอย่างไร เพราะว่าวันจันทร์ครูมั่มได้ให้เด็กๆรู้จักชื่อของต้นไม้ใช่ไหมใช่ไหมคะลูก วันที่สองเกี่ยวกับส่วนประกอบของต้นไม้ใช่ไหมคะ วันพุธประเภทของต้นไม้ใช่ไหมคะ ไม้ผลไม้ดอกที่ครูมั่มเอามาให้ดูใช่ไหมลูกแล้วไม้ประดับใช่ไหมคะ วันนี้วันพฤหัสบดีใช่ไหมคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเต้นเต้นวิธีการปลูกและดูแลรักษาต้นไม้นะคะทำไมเด็กๆรู้ไหมว่าทำไมต้องมีการปลูกและดูแลรักษาเด็กๆเห็นไหมถ้าป่าไม้ของเราเป็นสีเขียวแบบนี้ ถ้ามีดอกแบบนี้ถ้าไม่ตั้งใจช่วยกันดูแลรักษา เด็กๆจะมีความเด็กๆจะเห็นต้นไม้งามแบบนี้ไหมคะวันนี้นะคะครูมั่มจะมาบอกวิธีการปลูกและดูแลรักษาต้นไม้ให้สวยงามนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือ ให้เด็กๆนะคะลูก เตรียมดินก่อนจะปลูกนะคะ ดินก็ต้องเลือกดินที่เป็นดินร่วนนะคะ สีดำแบบนี้นะคะ แล้วก็เตรียมแปลงแบบนี้เพื่อจะปลูกเมล็ดผักเมล็ดพืชลงไปนะคะ เมื่อได้ดินแล้วเตรียมดินเสร็จแล้วก็ใส่เมล็ดลงไปปลูกใช่ไหมลูก เมื่อปลูกเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะ เมื่อปลูกเสร็จแล้วใช่ไหมลูก เราก็รดน้ำพรวนดินไป แล้วต้นไม้ต้นนั้นก็จะเป็นยังไงคะ งอกขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมลูกจากต้นเล็กๆใช่ไหมคะ เราดูแลทุกวันทุกวันทุกวันรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยทุกวันดูแลเอาใจใส่ ต้นไม้ก็จะกลายเป็นต้นเล็กๆแบบนี้ก็เลยเป็นต้นไม้ใหญ่ใช่ไหมคะลูกให้ร่มเงาให้ที่อยู่อาศัย ให้ผลแก่เราทานใช่ไหมคะ เด็กๆชอบไหมคะ ถ้าเด็กๆปลูกต้นเล็กๆเสร็จเด็กๆก็มาต้นใหญ่อ้าวชอบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเด็กๆค่อยไปทำนะคะ ไปปลูกในกระถางนะลูกนะนี่เมื่อกี้แปลงผักของเด็กๆใช่ไหมลูกว่างเปล่าเห็นไหมเอาผักมาลงแล้ว นักเรียนกับครูช่วยกันใช่ไหมคะ เอาผักกาดผักคะน้ามาปลูกงามไหมคะ อันนี้ก็คือเป็นการเตรียมดินปลูกที่ถูกวิธีทำให้ผักเจริญเติบโตและเหมาะแก่เอาไปรับประทานใช่ไหมคะ ก็ช่วยกันรดน้ำดูแลใช่ไหมลูกใส่ปุ๋ยใช่ไหมคะ ถอนหญ้าก็จะได้ผักที่งามและก็นำมารับประทานได้ปลอดสารพิษด้วยเพราะว่าเราปลูกเองใช่ไหมคะอ้าวเมื่อปลูกแล้วเรามาดูต้นไม้ใหญ่กันบ้าง เมื่อกี้เป็นต้นเล็กๆอ่ะอย่างต้นไม้ใหญ่นะลูกเด็กคนนี้เขาจะมามาปลูกใช่ไหมคะ ต้นไม้จากต้นเล็กๆสองใบใช่ไหมลูก ก็จะใส่ปุ๋ยรดน้ำพรวนดินก็จะเพิ่มขยายไปเป็นต้นใหญ่แตกกิ่งก้านสาขาแล้วก็มีผล ให้เราได้ทานใช่ไหมลูก นี่เห็นไหมคะยิ้มแอบยิ้มเลยค่ะว่าหนูภูมิใจมาก ที่หนูดูแลรักษาปลูกต้นไม้เป็นขั้นตอน แล้วก็ให้ผลแก่เรากินใช่ไหมลูก อ่าวันนี้นะคะ คุณครูม่าให้เด็กได้เรียนรู้เกี่ยวกับ วิธีการปลูกและดูแลรักษาต้นไม้นะคะ และก็ อันนี้ไม้ดอกค่ะ เห็นไหมคะ ไม้ดอกก็เป็นอีกแบบหนึ่งที่เด็กต้องดูแลเอาใจใส่ไหมคะพ่อลูกสองคนนี้ ปลูกดอกไม้ไว้ขายใช่ไหมลูกก็จะมีการเตรียมดินใช้พลั่วใช้จอบใช้เสียมเหมือนเดิมใช่ไหมคะ แล้วก็มีใส่ปุ๋ยรดน้ำเหมือนกันต้นไม้ต้นนี้เป็นยังไงคะ มีดอกเจริญเติบโตใช่ไหมลูกต้นใหญ่เห็นไหมดอกสวยงาม แล้วก็จะสามารถเก็บไปขายสร้างรายได้ได้เหมือนกันใช่ไหมคะ อ่าวันนี้นะคะ คุณครูม่ำให้ความรู้เด็กๆ และก็จะมีคุณค่าพระวรสารนะคะ ข้อที่ยี่สิบ ก็คือการพิจเพ่งสิ่งสร้างธรรมชาติค่ะ ทำไมถึงพิจเพ่งสิ่งสร้างธรรมชาติ เพราะว่าพระเยซูสอนให้เรามองดูความสวยงามของธรรมชาติใช่ไหมลูก ดูนกในอากาศดอกไม้ในทุ่งหญ้าแล้วก็มองเห็นใช่ไหมลูกคุณครูมั่มก็เลยเอามาบูรณาการใส่กับหน่วยต้นไม้ก็คือ ให้เราช่วยกันปลูกนั่นแหละลูกปลูกแล้วก็ดูแลเป็นอย่างดีรักษาสิ่งแวดล้อมของเรา เพราะว่าเดี๋ยวมีคนรุ่นหลัง เกิดขึ้นมาถ้าเราปลูกต้นไม้ตั้งแต่วันนี้ต่อไปเจริญเติบโต คนที่เกิดมารุ่นหลังก็จะได้ความสุขความร่มรื่นสดชื่นจากต้นไม้ที่เราปลูก ใช่ไหมคะ อ่าวันนี้นะคะคุณครูมั่มให้เด็กๆได้ความรู้ไม่มากก็น้อย เด็กๆสามารถไปหาความรู้เพิ่มเติมได้นะคะ จากใน YouTube หรือใน ทีวีนะคะ แล้วก็ให้เด็กๆลงมือปลูกต้นไม้ดูคนละต้นก็ได้ลูกในกระถางเล็กๆว่าจากเมล็ดที่ปลูกขึ้นมาจากหน่อที่ปลูกขึ้นมา วิธีการปลูกที่คุณครูมั่มอธิบายไป ว่าจะได้ผลจริงไหม วันนี้คุณครูมั่มให้ความรู้เด็กๆ เพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้วันศุกร์สุดสัปดาห์นะลูก คุณครูมั่มจะพาเด็กๆเรียนรู้เนื้อหาในหน่วยต่อไปนะคะ วันนี้คุณครูมั่มให้เด็กๆรู้เพียงแค่นี้ก่อนนะลูก พรุ่งนี้วันศุกร์เจอกันในเนื้อหาหน่วยต้นไม้มีคุณค่าเหมือนเดิมนะคะ บ๊ายบายค่ะ